ปัญหานะครับ ปัญหาของการปลูกองุ่น มาแล้วครับ มาแล้ว <laughs> นี่ครับ ที่ร่องรอยการกัดใบนะครับเด้อ ใบนี่สำคัญอีหลีนะครับ กับ พืชทุกชนิดนะครับ เพราะว่ามันเปรียบเสมือนห้องห้องครัวนะครับ ปรุงอาหารเพื่อจะเลี้ยงลำต้นเลี้ยงยอดนะครับ ก็ต้องดูแลใบเขาให้ดีนะครับ อาจจะเป็นแมงจีนูนนะครับ แมงจีนูนหรือ เอ่อ หอยทาก บ่แม่นหอยทากครับ คล้ายๆหอยเลื่อยบ้านเรานั่นแหละ แต่ว่ามันตัวน้อยนะครับ บ่แมงจีนูนก็หอยทากนะครับ นี่ครับ หอยตัวนี้ครับ <laughs> นี่นี่นี่คือจั่งหอยเลื่อยแหละครับ นี่ตัวน้อยๆนี่ครับ กินแล้วครับนี่ กินแล้ว เราต้องหาสารป้องกันมาฉีดนะครับ เลี่ยงเข้าไปก่อนนะครับ นี่ครับ นี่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 ตัวนี้ <laughs> กินแล้วเนี่ย เราสิหาแนวมาฉีดป้องกันนะครับเด้อ ก็จะเป็นสารเคมีชีวพันธุ์หรือจุลินทรีย์อหย่างต่างๆ เพื่อป้องกันนะครับเนาะ ป้องกันบ่ให้เขามากินใบนะครับ นี่ <laughs> ปลูกยังไม่ถึงสัปดาห์ซ้ำครับ เห็นแล้วครับ เห็นปัญหาแล้ว อ่ะ ดูแลกันไป